รู้สึกว่าเด็กขึ้นมาเลย
<laughs>
ดูตาแบบไม่ตกดูตาสดใสเหมือนที่อยากได้เลยครับก็คือทำมา10 ปีที่แล้วนะครับเป็นเย็บ3จุดครับ
แค่สามจุด
ทำมานานแล้วเรารู้สึกว่ามันเริ่มปรือไม่สดใสแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็อยากเปลี่ยนแบบโงเ่เฮงให้ดูดีขึ้นดูเด็กขึ้นก็เลยหาข้อมูลมาจาก
อืมครับครับ
TikTok
อ๋อโอเค
ใช่ ก็ดูรีวิวมาเยอะเหมือนกันครับก็รู้สึกว่าเห็นผลงานคุณหมอแล้วรู้สึกชอบแล้วก็อยากจะมาเป็นคนไข้คุณหมอ
อ๋อยินดีมากๆครับขอบคุณมากครับปกติเวลาคนเราลืมตามองตรงๆเนี้ยนะครับเราก็จะเห็นลูกตาดำเป็นวงกลมแบบเกือบเต็มดวงนะครับ
ครับ ครับ
แต่ถ้าแจ็คสังเกตที่ตาดำของแจ็คดีๆเนี่ยนะครับจะเห็นเลยว่าข้างซ้ายเนี่ยนะครับตาดำเนี่ยมันจะถูกหนังตาตรงนี้ครับปิดลงมาทับลูกตาดำไว้นะครับทำให้ลูกตาดำมันเล็กลงมาบวกกับว่าข้างนี้มันจะเหมือนมีชั้นซ้อนขึ้นอีกนิดนึงขึ้นมาแบบนี้เห็นไหมครับ
ครับ ได้
มันเหมือนเป็นตาสามชั้นเขาเรียกกันตาสามชั้นนี่คือทำเป็นซ้อนๆสาเหตุนี้เกิดจากการที่กล้ามเนื้อตาในการเปิดตาของแจ็คข้างซ้ายเนี่ยมันเริ่มแรงน้อยลงแล้วพอแรงน้อยลงเนี่ยโอเคแหละสาเหตุจากอะไรก็ตั้งแต่เราอายุมากขึ้นจริงๆการทำตาสองชั้นมาก่อนก็มีผลทำให้กล้ามเนื้ออาจจะเสื่อมเร็วด้วยว่าสองอย่างมันประกอบกันแล้วมันทำให้ตัวกล้ามเนื้อมันอ่อนแรงลงมาแต่อันนี้แจ็คก็เลยลืมตาไม่ได้โตเท่าแต่ก่อนปกติเวลาที่แก้ไขกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงนะครับมันจะมีข้อระวังข้อหนึ่งที่หมออยากจะเล่าให้แจ็คฟังก็คือว่าเวลาที่เราแก้ถูกเราแก้ข้างเดียวเนาะเวลาที่เราแก้ข้างหนึ่งให้ตามันโตขึ้นนะมันมีโอกาสที่ตาอีกข้างที่เราไม่ได้ยุ่งเนี่ยมันจะตกลงมาครับอันนี้มันเป็นปรากฏการณ์ของตาตาเหมือนตาชั่งมีสองข้างเวลาที่เราแก้ข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งมันอาจจะตกลงมาได้ซึ่งโอกาสไม่เยอะแต่ว่าเราไม่รู้ล่วงหน้าจริงๆว่าแจ็คจะเป็นแบบนั้นไหมเพราะฉะนั้นหมอก็เลยคิดว่าถ้าอยากจะป้องกันไม่ให้ปัญหานี้เกิดขึ้นอาจจะต้องทำทั้งสองข้าง
ได้ครับ
แต่เราทำทั้งสองข้างไม่เท่ากันนะครับตาข้างขวาที่เป็นตาที่ค่อนข้างโตกว่าเนี่ยหมอจะทำน้อยกว่า
ได้
ส่วนตาข้างซ้ายข้างนี้ที่เป็นตาที่ตกเยอะหมอจะทำมากกว่าเพื่อให้สุดท้ายมันดู balance ดีขึ้น
ได้ครับ
นะครับเพราะนั้นผลลัพธ์ที่จะคาดหวังก็คือว่าลูกตาดำทั้งสองข้างมันควรจะต้องโตขึ้นเท่ากัน เวลาที่หมอปรับกล้ามเนื้อตาจากทางด้านในเนี่ยนะครับตาสองชั้นของแจ็คเนี่ยนะครับมันจะเล็กลงนิดนึงนะครับหมายถึงว่าตาสองชั้นข้างนี้อันนี้คือระยะของตาสองชั้นใช่ไหมครับมันดูสูงประมาณนี้เวลาที่ตาดำเปิดโตขึ้นชั้นมันจะเล็กลงมา แล้วก็ไอความลึกเนี้ยมันก็จะหายไปนะครับส่วนข้างนี้หมออาจจะปรับไม่เยอะเพราะนั้นชั้นตามันอาจจะเล็กลงนิดเดียว
ได้ครับ
นะครับแต่สุดท้ายหมอคิดว่ามันจะดู balance กันดีขึ้น
ได้ครับเชื่อใจคุณหมอกรครับ
อ๋อขอบคุณมากขอบคุณมากครับแล้วก็แผลทุกอย่างอยู่ทางด้านในตาทั้งหมดไม่มีแผลหลังทำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องตัดไหมด้วยเป็นไหมละลาย
ได้ครับ ได้ครับ ดูเด็กลงใช่ไหมครับ
ดูเด็กลงครับเวลาลืมตาก็จะรู้สึกว่าตาสองข้างมัน balance ดีขึ้นแล้วก็เวลาที่จะถ่ายรูปก็จะเห็นว่าตามันเปิดได้แบบใสขึ้นมาจะเห็นแววตาที่ชัดเจนขึ้นครับ
รู้สึกว่าเด็กขึ้นมาเลย
<laughs>
ดูตาแบบไม่ตกดูตาสดใสเหมือนที่อยากได้เลยครับ